สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะทุกคนวันนี้ผมมีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะฮะคือคือนี่ฮะ เป็นแบตเตอรี่ของ กล้อง Action Camera นะครับ ตอนนี้มันบวมนะครับบวม แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ผมจะมาทำคือผมเคยดูในคลิปคลิปหนึ่งนะ ว่า เขาเอาแบตที่บวมแล้วเนี่ย นะเป็นแบตลักษณะนี้นะฮะ เก็บออกมาจากข้างในนะเก็บออกมาจากข้างในแล้วก็ไปโยนลงไปในน้ำ แล้วมันจะเกิดประกายไฟไฟลุกขึ้นมานะฮะ
อยู่ของมันเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้อันตรายกับตัวเรา แต่สิ่งที่จะทำให้มันอันตรายกับตัวเราก็คือน้ำครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองโยนตัวมันเนี่ยลงไปในน้ำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่ามันอันตรายยังไง
เห็นไหม ไฟไฟลุกขึ้นมานะฮะ วันนี้ผมจะมาลองดูนะฮะลองดูว่ามันจะ เป็นเหมือนในคลิปไหมนะฮะโอเคลองไปเก็บกันขอใส่แว่นกันนี่ฮะกันความปลอดภัยนะฮะผม อันไหนที่อันไหนนะที่มันระเบิดผมอยากรู้มันระเบิดอยู่ข้างในใช่ไหม น่าจะเป็นอันนี้ฮะที่มันระเบิด ใช่อันนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ นี่นะมันจะมีทองแดง โอ้โหยาวมาก ยาวมากครับทุกคน มีทองแดงแล้วก็มีสามได้กลิ่นฉุนขึ้นมาหน่อยนึง โอ้โหยาวมากครับ แบตก็เล่นนิดเดียวแต่ว่าเขาใช้เยอะมาก ก็แสดงว่าเพื่อเป็นการเก็บพลังงานที่เยอะเนาะนั่นจะ ผมคิดว่านี่ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับทุกคน ได้มาแล้วผมจะโยนใส่น้ำแล้วนะฮะ นี่ น้ำที่ผมเตรียมไว้ได้กลิ่นฉุนมากครับตอนนี้ โอเคผมจะโยนแล้วนะครับทุกคนหนึ่งสองสาม ก็สรุปแล้วนะครับทุกคน ไม่มีไฟไหม้ประกายไฟแต่อย่างใดเหมือนที่เราเห็นในคลิปนะครับ
แต่มันเกิดปฏิกิริยา มันไม่เกิดไฟแต่มันเกิดปฏิกิริยาบางอย่าง
มันมีเพียงแค่ฟองน้ำขึ้นมาเหมือนมันจะเดือดนะครับแต่มันก็เงียบไปนะ ก็สรุปแล้วคือ ไม่เป็นอย่างที่เราเห็นในคลิปนะครับ
อ่านี่แหละครับผมบางทีเราดูในคลิปอย่างเดียวไม่มันไม่เพียงพอนะฮะ ว่ามันมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมาทดลองด้วยตัวเราเองนะฮะมาทดลองดูด้วยตัวเราเองว่ามันจริงหรือเปล่าถึงจะได้อ้อสรุปแล้วไม่มีไฟครับทุกคน มันไม่มีไฟลุกขึ้นมาอย่างในคลิปที่เราเคยเห็นกันนะฮะผมไม่รู้ว่ามัน เป็นเพราะอะไรนี่ฮะ ที่ผมแกะมานี่เศษที่เป็นมันเป็นทองแดงนะทุกคน สรุปแล้วคือไม่มีไฟ มันมีแค่ปฏิกิริยากับน้ำชนิดหนึ่งก็แบบว่าคล้ายๆมันเดือดนะ มันก็เสร็จมีฟองขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็ดับไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็สรุปแล้วคลิปนี้คือ เรารู้นะเราเคยดูในคลิปเฉยๆนะเราก็เลยลองมาทำดู ก็ไม่มีไฟนะทุกคนอืมก็วันนี้ก็ขอจบลงที่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ